ถึงวันนี้กูจะเกิดมายากจนแต่จะไม่ยอมทำตนเป็นคนไร้ค่า ถึงชีวิตจะโดนดูถูกมามากมายแต่จะไม่ยอมให้สิ่งใดๆมากล้ำกรายเป้าหมายของกูโย หลายคนเกิดมาต้องดิ้นรนบวกกับใช้ความอดทนเพราะความจนมันน่ากลัว สิ่งของทุกอย่างนั้นมีค่าและต้องใช้อย่างคุ้มค่าถึงแม้ว่าอาจมีค่าแค่ชั่วคราวโย calm down แปลว่าต้องใจเย็นและยอมแลกความล้ำเค็มเพื่อเป็นคนที่สุดยอดทุกสิ่งอย่างจงมองให้มีค่าถึงแม้ว่าคนส่วนมากจะมองข้ามมันไปอ่ะมึงอาจรู้สึกท้อแท้แต่อย่ามีข้อแม้ที่จะทำความฝันชีวิตมึงดีขึ้นได้และอย่ายอมแพ้พ่ายให้กับโชคชะตา ชีวิตมึงดีขึ้นได้และอย่ายอมแพ้พ่ายให้กับโชคชะตาบรรดาของคนสำเร็จคือชอบมุ่งหน้าและล่าความฝัน โย ถึงวันนี้กูจะเกิดมายากจนแต่จะไม่ยอมทำตนเป็นคน ไร้ค่า ถึงชีวิตจะโดนดูถูกมามากมายแต่จะไม่ยอมให้สิ่งใดๆมากล้ำกรายเป้าหมายของกูโย ถึงวันนี้กูจะเกิดมายากจนแต่จะไม่ยอมทำตนเป็นคน ไร้ค่า ถึงชีวิตจะโดนดูถูกมามากมายแต่จะไม่ยอมให้สิ่งใดๆมากล้ำกรายเป้าหมายของกูโย ถึงแม้ชีวิตบางครั้งอาจจะได้เป็นไปตามที่มึงหวังแต่มึงอย่ากักขังตัวเองอยู่กับความท้อแท้ปัญหาทุกอย่างย่อมมีทางแก้เหลือเพียงแค่มึงจะแก้มันยังไงมึงจงอย่าหยุดไปและจงอย่าหมดไฟมึงจงอย่าหยุดไปและจงอย่าหมดไฟบันในทุกขั้นที่มึงก้าวขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ไม่มีทางมาหยุดมึงไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ไม่มีทางมาหยุดมึง โยจงทำให้ทุกคนตกตะลึงสำหรับคนที่เคยดูถูกมึงพยายามดึงมึงลงมาข้างล่างความฝันอย่าโยนทิ้งขว้างความฝันอย่าโยนทิ้งขว้างและมึงจงสร้างตัวตนขึ้นมา และมึงจงสร้างตัวตนขึ้นมา ถึงวันนี้กูจะเกิดมายากจนแต่จะไม่ยอมทำตนเป็นคน ไร้ค่า ถึงชีวิตจะโดนดูถูกมามากมายแต่จะไม่ยอมให้สิ่งใดๆมากล้ำกรายเป้าหมายของกูอยู่ถึงวันนี้กูจะเกิดมายากจนแต่จะไม่ยอมทำตนเป็นคน ไร้ค่า ถึงชีวิตจะโดนดูถูกมามากมายแต่จะไม่ยอมให้สิ่งใดๆมากล้ำกรายเป้าหมายของกูอยู่ และถึงกูจะเกิดมายากจนแต่จะไม่ยอมจำนนให้กับโชคชะตาให้กับโชคชะตา